เราก็โขลกแบบนี้ครับ
มาแล้วครับมอเตอร์เวย์ M6
อะไรว่าเราจะช่วยครับอันนี้คือเขาเรียกว่า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรสว่างแดนดิน ดูบรรยากาศครับมอเตอร์เวย์ M6 ช่วงกลางคืน จากปากช่องครับ ถึงนครราชสีมา ตอนนี้ผมเลี้ยวซ้ายออกจาก
เขากันเรานะครับ
ถนนมิตรภาพครับหมายเลข2ก็ใครที่ยังไม่เคยใช้นะครับมอเตอร์เวย์ M6 เลยต่างระดับ ปากช่องฮะ มาก็จะมีป้ายตลอดครับ ตอนนี้เข้าสู่มอเตอร์เวย์ M6 ครับ เลยปากช่องมาจะมีป้ายตลอดครับบอกว่ามอเตอร์เวย์ M6 ส่วนคนที่ใช้ประจำก็ ดูครับบรรยากาศกลางคืนครับ กิโลเมตรที่119จนไปถึงกิโลเมตรที่192ครับ ที่ นครราชสีมาครับบายพาส ตอนนี้อยู่ในเขตอำเภอปากช่องฮะ มอเตอร์เวย์ M6 ชมบรรยากาศช่วงกลางคืนครับ ชมบรรยากาศกันยาวๆนะท่านผู้ชม มีโอกาสเดินทางกลับต่างจังหวัด สกลนคร เลยถ่ายบรรยากาศให้ท่านผู้ชมชม ใช้ได้เฉพาะรถ4ล้อเท่านั้นนะครับไม่อนุญาตให้รถ6ล้อ10ล้อใช้ ชมบรรยากาศกันต่อครับมอเตอร์เวย์ M6 จะมีไฮไลท์ช่วงเขื่อนลำตะคองนะท่านผู้ชม ตรงแถวๆเรือนจำสีคิ้วฮะ แต่ว่าบรรยากาศกลางคืนอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะผู้ชม มุ่งหน้าสู่จังหวัดนครราชสีมาครับ
แค่เรากิน มันเกลือ แล้วลิงวันพระใจนี่ผมก็ไปบ่อยมากผมไปเคลียร์ลิงไม่ว่าจะเป็นเขากับ ฝั่งนู้นก็ไป จนเบื่อแล้ว แต่ว่าคืนนี้นี่สิไปถ่ายคอนเทนต์อยู่ ครับ มันอยากนำไก่มันซิมของตัวมันบอกว่าที่ตายหรอก ผมไม่ได้กินมื้อเดียวมื้อเดียวมันตายเนี่ยนะ
ชมบรรยากาศไปพร้อมกันครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน อย่าลืมครับ ชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับอัมพร สว่างแดนดิน ด้านหน้าครับ มุ่งขึ้นสู่ทางยกระดับ มอเตอร์เวย์ M6 ครับช่วงลำตะคอง ช่วงนี้เป็นถนนคอนกรีตนะครับท่านผู้ชมแนวระดับดิน คอนกรีตก็ถือว่านิ่มฮะยังนิ่มก็ยังนิ่มอยู่ครับ อาจจะเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ จุดนี้ก็จะขนานไปกับ มอเตอร์เวย์ M6 ก็จะขนานไปกับถนนมิตรภาพด้านขวามือนะท่านผู้ชม ไฟส่องสว่างครับกลางคืน สะดวก นี่คือลำตะคองซ้ายมือ มอเตอร์เวย์ M6 ไม่อนุญาตให้หยุด จอดรถถ่ายภาพนะครับ เพราะว่ารถใช้ความเร็ว อาจจะเกิดอันตรายได้ ไฟส่องสว่างติดทุกดวงครับ
อ่านว่า จะไม่มีวัน นี้เป็น นี้ ภาษาก่อสร้าง
ตอนนี้ขึ้นสู่แนวด้านบนถนนมิตรภาพนะครับถนนมิตรภาพอยู่ด้านล่าง M6 จะอยู่ข้างบนครับสร้างคร่อมมิตรภาพเลย สวยงามครับบรรยากาศกลางคืน จริงต้องวิ่งชิดซ้ายนะท่านผู้ชมแต่นี่ว่ารถไม่ค่อยมีครับผมอยากให้ดูบรรยากาศ มอเตอร์เวย์ M6 ช่วงเหนือเขื่อนลำตะคองครับ คลิปนี้ไม่ต้องตัดครับดูกันยาวๆเลยท่านผู้ชม จนถึงนู่นเลยครับ เลี่ยงเมืองนครราชสีมา สิ้นสุดมอเตอร์เวย์ครับบางปะอินนครราชสีมา ซ้ายมือครับเขื่อนลำตะคอง แต่ไม่ค่อยเห็นนะท่านผู้ชม เพราะ กลางคืนนะ มีแต่ไฟนะครับแล้วก็ ถนนมอเตอร์เวย์ M6 นี่ครับ ซ้ายมือครับมิตรภาพฝั่งขาออกมุ่งหน้าสู่นครราชสีมา ขวามือครับ มิตรภาพฝั่งขาเข้ากรุงเทพ มุ่งหน้าสู่ปากช่อง สุดยอดการก่อสร้างครับวิศวกรไทย ช่วงกลางวันบรรยากาศก็จะสวยกว่านี้นะท่านผู้ชม มองเห็นอะไรเยอะ นี่เห็นแต่เขาทะมึน นี่คืออีกหนึ่งไฮไลท์ครับเป็นอุโมงค์ครับท่านผู้ชม อุโมงค์คลองไผ่ เพราะด้านล่างจะเป็นเรือนจำกลางคลองไผ่ฮะ เพื่อความมั่นคงสูงก็เลยต้องสร้างอุโมงค์ ปิดทึบไว้เลย